สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำรถ Toyota Soluna ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เครื่อง ห้า เอ นะครับ เอฟ อี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เครื่องดีนะฮะ เครื่องเดิมโรงงานเลยนะครับ ความร้อนไม่มีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ เป็นรถวิ่งน้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะ สีสันภายนอกโดยรวมรอบคันแล้วสวยๆนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็หลังคานะครับ เป็นสีดำนะฮะ ตัวรถก็เป็นสีฟ้าอ่อนแบบนี้นะครับ ท่านใดชอบนะครับถูกใจนะครับ ก็ลองมาชมตัวรถดูก่อนได้นะครับ ช่วงล่างนะครับดีนะฮะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับ รถคันนี้ภาษีหกห้านะครับ แอร์เย็นนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในก็สวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ชิดนะครับ เกียร์เข้าง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ คอนโซลหน้ารถก็ยังสวยๆอยู่นะครับ เบาะก็โอเคเลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะสะอาดสะอาดแบบนี้เลย เบาะกำมะหยี่นะฮะ ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้อยู่ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้แนะนำเลย น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ แบบนี้หน้าเดิมท้ายเดิมด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถภาษีไม่ขาดนะครับ สภาพพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับใช้น้ำมันล้วนด้วยนะฮะ สีสันโดยรวมก็โอเคมากเลยนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างหลังนะครับ โอเคหมดเลยนะฮะ รถอยู่ที่พระรามห้านนทบุรีนะครับ เอกสารการโอนนะครับ มีครบนะครับ หนังสือมอบอำนาจนะครับ ชุดโอนลอยนะครับ มีให้พร้อมนะครับ เล่มตัวรถนะครับ ก็ยังสมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ สนใจดูรถได้ที่พระรามห้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า สอง สาม สาม นะครับ หรือ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม นะครับ ชมรอบรอบคันกันดูเลยนะครับ ก็เก็บไปพิจารณากันเลยนะครับ โซลูน่า เครื่อง ห้า เอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ โตโยต้าหายห่วงด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็อุ่นใจนะครับ อะไหล่ก็ไม่แพงนะครับ คันนี้จบๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ เกียร์ธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เก็บลองไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็มาสอยไปเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงรถใหม่นะครับ ในช่องรถมือสองราคาถูกนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถดีคุณภาพนะครับ รถดีต้องบอกต่อครับ สวัสดีครับ